เที่ยวทะเลนี่ไม่เบื่อจริงๆครับ มีอะไรให้เราค้นหาอยู่ตลอด บริเวณส่วนนี้นะครับจะเป็นสะพานปลาแล้วก็เป็นที่หลบลมของเรือประมงเป็นเรือเล็กนะครับ เวลาที่ลมแรงก็จะมาหลบลมกันตรงนี้นะครับ สวยงามครับชายทะเลบางเบิด ฟินฟินครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นชายหาดเหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีแนวร้านอาหาร ซึ่งให้บริการแล้วก็สามารถลงไปเล่นน้ำทะเลได้เพราะว่าเป็นหาดทรายยื่นลงไปนะครับ สวยงามครับ